โอเคสวัสดีครับทุกคน
ห้างซุปเปอร์
วันนี้นะครับ ผมจะมา เราไปทำอะไรพี่น้องหว่านแหหาปลา
สิงหาราคาดี
วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่าวันหยุดวันอาทิตย์
ลดสูงสุดหกสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมแจกโค้ดลดเพิ่มทั้งเดือน ให้คุณสั่งของอร่อยจากร้านโปรดและสั่งของใช้จากร้านใกล้บ้านได้อย่างจุใจสั่งกินก็ถูกใจสั่งใช้ก็ถูกใจถึง
ผมจะหาปลา หาปลามาทำกับข้าวกินกันนะครับผม เด็กชายๆนะครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สั่งเลย
นี่นะครับพลขับของเราครับ โอ้ย ทางข้างหน้าครับ ยังอีกไกล เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ว่าเราถึง เลยแล้วกันไป นี่นะครับ ประเทศสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ปัตตานี นี่นะครับ ทุกคนเราถึงแล้วนะครับ ที่จะหาปลาของเราครับ นี่ครับที่นี่ครับ เรามาหาปลาในค่ายสุริโยไทยนะครับ นี่ครับ มีน้องเขาโบกไม้โบกมือครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ เรามาหาปลาที่นี่ครับ ต้องสแกนด้วยนะครับ ตอนเข้า วัดอุณหภูมิตรวจอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับ นี่คือค่ายทหารครับผมค่ายสุริโยไทยครับ ครับ น่าจะได้แล้วครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับ เราจะมาหาหมายหว่านแหที่นี่นะครับ วันนี้ดูนะครับในค่ายทหารนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยมาที่นะครับ ค่ายนี้ ครั้งแรกครับ นี่นะครับ หมายหาปลาที่ว่าเรากำลังจะมาถึงนะครับ นี่ครับ เรามาสมทบกับอีกพวกหนึ่งนะครับผม
แต่ละบ่มาวะ
มามามาจรัสยังอยู่บนรถอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ
ตอนมุ่งมา
อ่า เราจอดนี่นะครับ นี่นะครับ หมายหาปลาของเรานะครับ ในค่ายสุริโยไทย ครับ นี่นะครับ ทุกคนในค่ายสุริโยไทยนะครับ เรามาหาปลาที่นี่นะครับ วันนี้ จ่าที่นี่ปลาเยอะไหมครับ
ยี่สิบนาทีหนึ่งกระแป๋ง
โอ้โหโอ้ย เรามาแค่ยี่สิบนาทีนะครับ จะได้ปลาแค่หนึ่งกระแป๋งนะครับ โอ้โห ดูนะครับ พี่เขาลงอวนแล้วนะครับผม เสือเมฆบัญชาการครับ กับป้าป่าครับผม มาแล้ว นี่นะครับ
เฮ้ยฮะนี่ เฮ้ยให้ดีนี่ล่ะ
นี่ครับปลา ปลาวันนี้ป๋าคิดว่าจะได้ปลาเยอะไหมครับ
ปลดปลดได้เลยปลดได้เลย โย่ปลดได้เลย
โอ้โห มาถึงก็หว่านแหเลยครับพี่ชัย ครับครับเราไปดูครับผม ต่างคนต่างมาหาปลานะครับผม เยอะแยะเลย โอ้โหปลาโคตรเยอะอ่ะ ดูดิทุกคนโอ้โห ปลานิลแม่งโคตรเยอะเลยครับ โอ้โหว่ายเป็นฝูงเลยโอ้โห เยอะจริงๆครับไม่ทราบว่าทุกคนเห็นไหมนะในน้ำนะ นู่นพี่ชัยหว่านแหแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ไหมครับผมไม่มีกระทุ้งเลยครับพี่ชัยบอก นู่นนะครับ หวานก็หวานอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ยมีปลาช่อนใหญ่ด้วยนะครับ นี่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 โอ้โหปลาเยอะมากครับที่นี่ ได้บ้างไหมครับพี่ชัย โอ้โหได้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 อยู่ครับได้อยู่ โอ้โห หวาน ดูดูดูครับได้ปลาแล้วนะครับมาแป๊บเดียว นี่นะครับ พี่เมฆเอา ตอนนี้นะครับเสือเมฆบัญชาการได้ลงไปน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้วางครับผม ดูนะครับทุกคนเขาขยันขันแข็งเพื่อจะมาหาปลาทำในวันนี้ครับ ดูครับ นี่นะครับบรรยากาศ มุมสูงครับผม โอ้โห นี่นะครับหมายของเราครับผม ในค่ายทหารนะครับในค่ายสุริโยไทยนะครับผม ดูนะครับโอ้โหต่างคนต่างช่วยเก็บปลากัน แล้วก็มีหวานแหหวานอะไรด้วยครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับว่าพี่เมฆจะได้ปลาเยอะไหมพี่ เยอะเยอะครับ นู่น มาดูครับพี่ชัยจะหวานแหอีกแล้วครับผม มาดูมาดูฝีมือครับปั๊บปั๊บปั๊มโอ้โห หาปลาแบบนี้นะครับเมียรักเมียหลงตายเลยครับผม ลงแล้วครับไปไปดูว่า ไปดูว่าพี่นงได้ปลา เก็บปลาได้เยอะยัง แป๊บเดียว โอ้โหปลานิลตัวเล็กๆนะครับเยอะอยู่ครับ ที่นี่มามีปลาจริงๆครับไม่ผิดหวังเลย ดูนะครับลงงมปลาเลยนะครับ พี่โยทำไรพี่ เราเก็บผักบุ้งก็พอนะ เออ เอาเลยพี่ ไอ้กุญแจรถอยู่นั่นพี่น้องพี่น้องไปแล้ว นู่นครับลงงมแล้วครับสองคน นี่นะครับ ดูนะครับบรรยากาศ โอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่เมฆนะครับ ขึ้นเอาเอาตะข่ายขึ้นให้ดูนะครับ
เดี๋ยวนะมาบอกว่าเรา
ดูนะครับยอดเลย ตอนนี้ นู่ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นครับโอ้โห ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับปลานิลน้อยปลานิลใหญ่ครับ ก็ได้ครับ นี่นะครับ ลูกพี่ของเรากำลังไล่ปลาอยู่นะครับ <laughs> โอ้โหปลาติดเปรี้ยวเลยครับไม่ต้องห่วงเลย ดิ้นปุบปับปุบปับแล้ว ดูดูดูโอ้ ดิ้นเต็มหมดแล้วนะครับอวนที่เราขึงครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจะได้ปลาเยอะไหมวันนี้ มาดูพี่เมฆวันนี้อีกทีนึงนะครับ ดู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  สามจวดแล้วนะครับ ปั๊มโอ้โห ปลากระโดดขึ้นมาเลย ปลากระโดดขึ้นมาเลยนะครับหนีไม่ทันครับผมใครเห็นช็อตเด็ดมั่งครับเมื่อกี้ งมแล้วนะครับงมแล้ว ไม่รู้จะได้ปลาอะไรบ้างครับขึ้นมาคราวนี้ครับผมทอดเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับตั้งแต่ มาครับผม
ไม่โดนรอบนี้ไม่โดน
โดนปลาใหญ่บ้างไหมพี่ ไม่โดนครับไม่โดน
ไม่มีอะไรตัวเลย
มี
มีเล็ก
นะครับนี่ครับพี่ชัยจะลงไปอีกคนแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่ง โอ้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับสอง ปลานิลครับสองตัวแล้วครับ ฟิล์มเก็บก้อน พี่น้องพี่น้องเอาตังสีมานี่เลยนี่นะครับพี่เมฆกำลังยกแขขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ดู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 มาดูกันว่าได้เยอะไหม รอบนี้นะครับ เป็นรอบเหมาครับผม ดูครับดู โอ้โห ดูครับ
ป่ามันท่านลงนี่
เฮ้ยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ปลาเยอะอยู่นะครับ ทีมงานสายจวดครับผม ขึ้นมาอีกคนแล้วครับ ผลงานของวันนี้ โอ้โห เยอะอยู่เหมือนกัน เก็บเรื่อยๆครับ โอ้พี่โยได้ผักบุ้งมาแล้วครับ <laughs>
ตัวหน่อยปล่อยมันไป ไอ้ปลาเปลี่ยนเนี่ยสามแดง
โอ้ยสุดยอดเลยครับ ตัวเล็กๆพี่ใจปล่อยมันไปทำพันธุ์ครับ นี่นะครับพี่เมฆแกวานอีกแล้วนะครับ ปั๊ม โอ้ย สามเหลี่ยมโมวิร่านะครับ <laughs> วานแบบสามเหลี่ยมโมวิร่าครับ ดูดูดู บรรยากาศโอ้ มีสระบัวด้วยรอบๆหาปลาในค่ายทหารนะครับ ลงงมอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเอาให้เต็มถังสีนี้นะครับ เก็บปลาไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เลยครับคราวนี้ ครับป๋าครับมีอะไรจะพูดบ้างครับ
นี่แหละครับ ปลาเยอะปลาเยอะ
บอกบอก ปลาเยอะ
เยอะน้อง
อ่าโอเคครับ ชัดเจนเลยป๋า นี่นะครับมาไม่ถึงสิบนาทีครับผมได้แม่งโคตรเยอะแล้ว โอเคครับพี่เมฆกำลังจะเอาแหขึ้นแล้วอีกแล้วนะครับ มาเอิ้นมามาดูกัน ดูไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปวันนี้อาจจะยาวหน่อยครับ แต่ก็ รับชมกันช่วงโควิดครับผม อาจจะทำให้ทุกคนหายเครียดได้ครับ โอ้โห ไม่โดนครับ โอเคดูดู
เอาแว่นดิดิ พูดไปละ
แหวนวัดไอ้ไข่นะครับ พี่ชัยฝากไว้ครับผมผมขออนุญาต โอ้โหได้อยู่ปานิน ขึ้นมาแล้วครับ ได้แล้วเราเจอแหล่งหาปลาแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะไล่จากนี่ไปเลยครับ ไล่ไล่ไล่ปลาไปครับ ไล่ปลาไปเลยโอ้โห
ตังยุ่งไปไหน
โอ้โห โอ้โห ดูครับ โอ้โห ปลาทั้งนั้นนะครับเข้ามาติด ไม่ต้องไปไหนแล้ว ใส่สวยไปครับทางนี้ ใส่สวยทั้งนั้นเลยครับ ดู หาปลาครับ นี่นะครับโอ้โหปลาที่เราหามาได้ อืมโคตรเยอะเลย
เอามา
โอ้โหนี่นะครับเสือเมฆบัญชาการครับมือฉมังครับผม
มาเยี่ยมมา
นี่ครับโอ้โห
นี่หนังคุณนี่
ได้ได้พี่
ไม่โดน
โอเคครับ เนี่ยผมช่วยขุดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวก็ ถ่ายคลิปไปดูอีกครับผมใช่ไหมป๋า อ่า ทำปลาก่อน ชอบใจคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเสือฟีล์มบ้างนะครับผม ขอบคุณมากครับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับผม